ก็ยังยืนยันที่เดิมนะครับ กรอบเนี่ยเรากะว่าจะเดินหน้าได้ในช่วงไตรมาสสอง นะครับ ไม่ได้เปลี่ยนแปลงนะครับ วงเงินก็มีเตรียมรอไว้ไม่ต่ำกว่าแสนหกหมื่นล้านบาทโดยประมาณนะครับ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็พร้อมที่จะดำเนินการระบบเดินหน้าได้อย่างเป็นไปตาม ที่ได้มีการแจ้งไว้นะครับ ยังไม่ได้รับทราบว่ามีการ หลุดกรอบหรือเปลี่ยนแปลงอะไรนะครับ มีการประชุมร่วมกับสถาบันการเงินต่างๆ ในเรื่องของการเชื่อมต่อกับระบบ Open Loop ก็ทุกคนก็รับทราบพร้อมที่จะเข้าแสดงเจตจำนงกันอย่างชัดเจนครับ พร้อมที่จะเข้าร่วมกับโครงการนี้ ซึ่งกระบวนการก็ต้องไปดำเนินการในเรื่องของ ข้างหลังเนี่ยก็เป็นเรื่องของการดำเนินการในเรื่องของ coding ในเรื่องของการทำระบบอะไรต่างๆ ให้มันเรียบร้อย มีระยะเวลามีกลไกในการตรวจสอบไอ้ที่เขาต้องทำการทดสอบเรื่องของของไอ้ตัว payment system เนี่ยอย่างเข้มข้นนะครับ เราก็เห็นอยู่ในช่วงกรอบเวลาที่รายงานมา ทั้งหมดอยู่ในกรอบเวลาที่เรายืนยัน เพราะฉะนั้นยังคงมีความมั่นใจว่าจะสามารถเดินหน้าได้ในช่วงไตรมาสสองของปีนี้ก็คือเดือนเมษายนพฤษภามิถุนายนนะครับไม่ไงก็อยู่ในช่วงนี้ เป็นระบบ payment system ใหม่ในระบบ wallet ครับ มีบล็อกเชนเป็นฐานข้อมูลอยู่ข้างหลัง ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงครับ ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลง ยังยืนยันว่าเราจะเปิดระยะเวลาเพื่อให้มีการลงทะเบียนในกลุ่มที่เป็น non smartphone ต่อไป ไม่นานครับ เพราะว่าระบบในการลงทะเบียนอะไรพร้อมหมดทุกอย่าง ตอนนี้มันอยู่ที่ขั้นตอนที่จะต้องมีการนำเข้าสู่ คณะกรรมการเพื่อให้มีการสั่งการลงมาอย่างเป็นทางการ และเปิดลงทะเบียนอะไรต่างๆนะครับ การดำเนินการในกลุ่มนี้น่าจะความซับซ้อนจะน้อยกว่ากลุ่มที่ต้อง ทำในเรื่องของ การลงทะเบียนแล้วก็ผ่านเรื่องของ Digital Wallet ด้วยซ้ำ ยังไม่เห็นตัวเลขแต่คาดว่าเหลืออยู่น้อยมาก ไม่น่าจะถึงล้านรายนะครับ โดยการประมาณการนะครับ อันนี้ประมาณการ สาเหตุอย่างนั้นก็เพราะว่ากลุ่มแรกที่เราดำเนินการเนี่ยคือกลุ่มเปราะบาง สิบสี่จุดห้า ล้านรายเนี่ย โดยมากคนที่ไม่มีสมาร์ทโฟนก็ตกอยู่ในกลุ่มนั้นอยู่แล้ว โดยโดย โดยธรรมชาตินะครับ แต่ว่าเราก็ยังกะประมาณตัวเลขชัดๆไม่ได้ครับ เดี๋ยวเปิดให้มีการลงทะเบียนก็จะเห็นรายละเอียดครับ